สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ iFee Channel ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของ Mr. Baso วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับต้นกระบองเพชร บอกเลยว่าต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ดู ตอนนี้นะคะทอฟฟี่ก็อยู่ภายในบ้านแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอเจ้าของบ้าน เราไปบุกบ้านกันเลยดีกว่าเพราะเรามี จำได้ว่าตอนที่มาแรกๆยังไม่มีตรงนี้เลย มีแต่ตัวบ้าน ตอนนี้แบบโอ้โหกี่โดมเนี่ยแทน ตอนนี้เราก็พบกับพี่บาสนะคะ เจ้าของกิจการที่นี่ ต้องบอกว่าเป็นกิจการดีกว่า
กิจการเลย
สวนฟาร์มฟาร์มเฮาส์ไม่ใช่นะคะสวนกระบองเพชรแนะนำตัวนิดนึงนะคะชื่อในวงการก็ได้ค่ะ
Mr.Baso ครับที่คนรู้จักกันดีครับเลี้ยงไม้มาปีนี้เข้าปีที่20ครับ
20เท่าอายุป่ะคะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่นะ เดี๋ยววันนี้จะขอให้พาทัวร์ฟาร์มหน่อยค่ะว่าแต่ละโซนมีอะไรบ้างอะคะ
มีไม้แบบว่าไม่กี่ชนิดแต่ว่าชนิดละเยอะๆเพราะว่าจะทำเฉพาะแบบต้นไม้ที่ตัวเองชอบเลย
ไปต้น basic ก่อนดีกว่า เราต้องไล่ระดับ
basic เหรอ
basic จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
basic ไม่น่าจะมี basic
ไม่มี basic เออว่าเราถามผิดคนหรือเปล่า
ไม่น่าจะมี basic
เอา basic ของพี่บาสนะคะไม่ใช่ของคนอื่นก็ได้ เอา
ก็
basic ที่สุด
อย่างแรกเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในไม้ที่แบบไม้ที่ทำ
ของพี่บาส
อือฮึ
อันนี้มันคือต้นมะพร้าว
ก็คือมะพร้าวทะเลทราย
เฮ้ยเห็นไหมว่าถูก
แต่ว่า
น่ารักอ่ะ
มะพร้าวชนิดที่ทำยากนิดนึงครับ
ทำยากคือปลูกยากใช่ไหมคะหรือว่าอะไรยาก
ปลูกไม่ยากแต่ว่าขยายพันธุ์ยากเพราะว่าเขาแยกต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียเลย
อ๋ออันไหนตัวผู้คะ
โซนนี้จะเป็นโซนแม่พันธุ์ตัวเมียทั้งหมดเลย
มีตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับ
คิดว่าเลี้ยงสัตว์
โดยปกติแล้วในชนิดนี้20ต้นจะเป็นตัวเมียสักประมาณ3ต้น
20 ต้นตัวเมีย3ต้นก็แปลว่า
นอกนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ตัวเมียมีมูลค่ามากกว่า
ถูกต้อง
แพงกว่าหายากหายาก
แล้วมะพร้าวตัวนี้คือถ้าไม่ผสมข้ามต้นก็จะไม่ติดเมล็ดแล้วเวลาเขาติดเมล็ดก็จะเก็บยากนิดนึงครับสวยหมดครับ
จริงๆมีดอกไหมคะ
ดอกมันจะแบบช่วงนี้อากาศร้อนนะดอกมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้องรอให้แบบมีฝนอากาศเย็นๆนิดนึงเนี่ยครับเนี่ย อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียนะ
ดอกเล็กๆเห็นไหมครับมันจะมีขน
โอ้ย อันนี้จะเรียกว่าดอกได้ไหมเนี่ย
ตัวเมียจะมีขน ใช่ใช่เนี่ยแหละมันถึงทำยากครับ
ต้นผู้ต้นผู้
ตัวผู้เหรอตัวผู้ดอกจะแบบบานๆหน่อยอะ
ต้นคล้ายๆกัน
ต้นเหมือนกันครับต่างกันที่ดอกครับ ดอก ดอกตัวเมียจะมีขนดอกตัวผู้จะไม่มีขน
แปลว่าต้องออกดอกก่อนถึงจะแยกได้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้เขาเลี้ยงกันมันเท่าไหร่คะราคาเผื่อแบบว่าเพื่อนๆสนใจหาซื้อมาเลี้ยง
ก็ถ้าตัวนี้มีตั้งแต่แบบ800 1,000จนถึงแบบไม้คัดฟอร์มแบบตรงนี้จะเป็นไม้คัดฟอร์มตรงนี้ราคาก็จะแพงหน่อยนึงต้นละหมื่น20,000 30,000แล้วแต่ฟอร์มเลย
อันนี้คัดฟอร์มแล้วเพราะฉะนั้น 800ไม่มีในนี้
ใช่ครับ 800จะเล็กๆถึง
<laughs> กำลังจะบอกว่าจับต้องได้แล้วเชียว
พวกนี้คือไม้คัดฟอร์ม คือ มันจะเป็นกอเสมอครับนะครับ
ก็เสมออ๋อมันจะสวยมัน
ใช่แล้วฟอร์มมันจะสวยกว่า ใช่ไม้คัดฟอร์มจะแบบเป็นกอเสมอ
ก็ดูจากต้นนี้ดิคือแบบมีความ
ใช่ใช่ใช่
balance อะ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วตัวนี้ใบสวยด้วยครับ
balance มากอะเนี่ยแล้วเกี่ยวของเขา อ่ะต้นมะพร้าวมินิแล้วเป็นอะไรอีกคะ
เอ
ที่ฟาร์มนี้
อ ไม้ที่ทำให้รู้จัก Mr.Baso ก็คือ ariocarpus จะแยกเป็นสองโรงอาริโอแบบสายใหญ่เพราะว่าโรงนี้จะร้อน
อาริโอค่ะ โอ
ต้อ้งเลี้ยงโรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้คือตรงนี้อุณหภูมิก็ไม่เท่ากันแล้วที่เข้ามาใช่ไหมคะ
ไม่เท่ากันครับ เพราะว่าพวกดอททิเนียถ้าเลี้ยงแบบนี้ครับมันจะสุกมันจะร้อนเกินมันไม่ชอบ
ทั้งคนด้วย เดินเข้ามาก็รู้สึกว่า
ล้ม
คนก็สุกด้วย
จะเป็นไก่ย่าง
ระวังนะ ระวังไอ้ตัวสีน้ำตาล
อ๋อถ้าอย่างนั้นอย่าไปเดินใกล้น้องเขาเลยนะเขาอาจจะ
อืม
หลบได้
มีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างใต้อก
โอ้ย
นี่ไงเห็นไหมล่ะ
มีขู่ด้วยขู่ด้วย
เจ้าที่อันนี้คือ
นี่ครับ
อืม
เจ้าที่ไม่ได้เอาไก่มาเข้าไม่ได้บอกเลย
อาริโอครับ
อันนี้คือคาเรียวคาพาส
ใช่คือตอนนี้ไม้มันกระจายไปเยอะครับมันกระจายแยกไปแต่ละโรงไม้เลยดูแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คือไม่ใช่ไม้น้อยนะแต่คือไอเนี่ยซุ้มเยอะมากเขาเรียกว่าอะไรนะ
โรงเรือ
เออ
ลงเรียนสูง
โรงเรือ
โรงเรือนเยอะมาก
อย่างเงี้ยสวย อันนี้สวยมาก
อันนี้สวยมาก
อันนี้เป็นคอสชูเป็นไม้สายที่ผมชอบครับ อันนี้จะอายุประมาณ20กว่าปีอัพครับถึงจะได้ขนาดนั้นได้ขนาด
เหมือนเลยเนี่ย เนี่ยนะเนี่ยนะ
ใช่ครับ20บวกบวกเลย
อันนี้ไม่บอกราคาใช่ไหมคะอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงมากครับแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้แค่นั้นเอง
หาซื้อไม่ได้
ใช่
แล้วอันนี้คือ
ก็ไปจังหวะแบบว่าเจอแล้วซื้อมาตอนไม่ใหญ่มาก
ไม่มีขายทั่วไป
ใช่
นานๆทีจะเจอขุมทรัพย์
คือบางทีเราไปเนอร์เซอรี่ที่ญี่ปุ่นเงี้ยนานๆปีหนึ่งจะเจอแบบสวยๆโตๆสักต้นหนึ่งสองต้นที่เขาขาย
ตรงนี้จะเป็นโรงลูกไม้แถวๆลูกไม้ใช่ปะเขาเรียกลูกไม้
โรงนี้เป็นโรงลูกไม้ อันนี้เป็นโรงอาริโอเหมือนกันครับ แต่เป็นอาริโอไซส์ เป็นอาริโอขนาดเล็ก สายพันธุ์ที่ขนาดเล็ก
อาริโอ อาริโอสายพันธุ์เล็กเขียวมากเลย
มาตรงนี้จะไม่ออกดอก
เห็นแล้วแบบจะแบบว่าสีเขียวหมด ไม่มีดอก
ใช่
เรียบเรียบตา
แต่ว่า
มีความเรียบดี
ปีนี้อากาศเขาไม่ค่อยหนาว นี่ปีที่ออกดอกเยอะ
อ๋อมีดอก
ๆเห็นไหม ฮะ
แล้วออกพร้อมกันหมดเลย
ใช่
ไม่ได้แบบกระหยุมกระหยิมออกนะออกพร้อมกันหมด
เมื่อ 2 ปีที่แล้วใช่ใช่ อันนี้จะเป็นหนึ่งในตัวที่ชอบมาก แล้วก็เลี้ยงมานาน อายุเยอะมาก
เหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะแต่ว่าอันนี้จะแบบฟอร์มไม่เท่าเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้เป็น ใช่อันนี้เป็นพันธุ์
ฟอร์มเมื่อกี้สวยมาก
อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ คือเป็นคอสชูตัวใบใหญ่
อ๋อ
เขาเรียกคอสชูวา elephant
คอชูวาย elephant
ถ้าแม็กโดเวลแบบเมื่อกี้จะแบบเป็นตัวใบเล็กๆใช่
จะเป็นแบบเล็กๆเล็กๆใส่
สองชนิด
สองชนิด
อือฮึ
เออ ชนิดเล็กกับชนิดใหญ่
สองชนิด ใช่ แต่อายุพอๆกัน อายุแบบนี้ก็ประมาณ20กว่าปี อันนี้ไซส์นี้เลี้ยงประมาณ15 ปีได้
โอ้
จากไซส์นิ้วโป้ง
คือห้องนี้ถ้าต่ำกว่า10 ปีไม่ให้อยู่ค่ะ
มา
<laughs> คัดอายุ แล้วพวกนี้คืออะไรคะ
พวกนี้ก็คือเหมือนกันครับแต่เป็นไซส์เล็ก
อ๋อเป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์เล็กแล้วก็ขยับมาอ่ะ
เป็นลูกไม้ที่ทำได้ ใช่
เรียกว่าลูกไม้
นี่เห็นไหมครับ มันออกดอกแล้วเราผสมเกสรมันจะติดฝักเห็นปะ
อันนี้เหมือน
เดี๋ยวประมาณเดือนมีนาเมษาฝักก็จะสุกก็จะแทงฝักขึ้นมา
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นเมล็ด
เป็นเช่นนั้น
อันนี้อายุมา4 ปี
4 ปี 4 ปีแค่นี้ ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ ไป เดี๋ยวเราไปโรงเรือนต่อไปดีกว่าเนาะ
นะครับ
โรงถัดไปก็จะเป็นโรงลูกไม้
โรงลูกไม
ลูก้ ไม้ โรงลูกไม้จะร้อนน้อยกว่านี้นิดนึงครับ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ
นี่โรง
ดู
โรงจะน้อยนิดนึง
ไม่ใช่ต้นไม้น้อยนะ คือโรงเยอะจนต้นไม้กระจัดกระจาย
นี่ลูกไม้อายุประมาณ3 ปี5 เดือน3 ปี8 เดือน4 ปีประมาณ
เฮ้ยมีแต่หลักปีๆขึ้นนะคะ
ใช่
ถ้าให้เราเลี้ยง3 วัน อันนี้คือแบบว่าต้องไปแบบไปแยกกระถางไหมคะ
ใช่ ต้องแยกแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะ
อ๋อ อันนี้พี่บาสแยกเองเลยปะ หรือว่า
แยกเนี่ย ทุกต้นแยกเองหมดรดน้ำต้นไม้เองหมด ทั้ง
ทำเองหมดเลย ไม่มีคนช่วยเหรอคะ
ใช่ มีแต่ว่าแบบไม้พวกนี้เราต้องทำเองครับ
ทำเองโอ้โห
ให้ลูกน้องทำไม่ได้ ลูกน้องก็คือช่วยเราแบบระบบการจัดการก็คือแบบถอนหญ้าทำรอบๆให้แบบไม่มีวัชพืช แล้วก็เวลาให้เขารื้อให้เรา แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งรากแล้วปลูกเอง
อืม
แบบเนี้ยจิ้มเองเห็นไหมครับ เขาจะแยกลูกไม้ให้เรา
ตะตาม
นี่ครับ
อันนี้
อันนี้โลโฟเดี๋ยวจะพาไปดูแม่พันธุ์โลโฟ
อ๋อ
อันนี้ลูกไม้อายุประมาณเพาะพฤศจิกาเอ้ยพฤษภาคม61นี่ลูกไม้ประมาณ 8-9 เดือน ได้เท่านี้
ดูอันนี้เรียงเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนเพชรที่เขาขายอะ เอาเม็ดไหนคะ อันนี้เม็ดละเท่าไหร่คะ
ใส่กันเป็นเม็ดเลย
พวกนี้ฐานหนึ่งก็ซื้อเพชรได้ประมาณ1 เม็ด
น่าเห็นไหมเปรียบเทียบกับเพชรก็ได้เพชร1
อืม
กะรัตป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ๋อ
แต่ถ้าอีก 4-5 ปีได้ครับ
อืม
อีก 4-5 ปีได้เพราะนี่ยังลูกไม้อยู่เพิ่งอายุปีกว่าอันนี้คัดเฉพาะด่าง
คือคัดมาก่อนแล้วคือพอโตขึ้นฟอร์มอันไหนสวยก็จะแพงไปตามลำดับ
ใช่ถ้าด่างลายเสือก็จะแพงคือถ้าด่างกระจายเขียวเหลืองกระจายรอบต้นเนี้ยพอโตแบบเนี้ยก็จะได้ต้นประมาณ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่นแล้วแต่ฟอร์มต้น
โอ้ ลูกไม้ลูกไม้เนาะ ด่านต่อไปค่ะ
ยังไม่หยุดว้าวเพียงเท่านี้ ติดตาม EP หน้าร่วมสนุกลุ้นของรางวัลจาก Mr.Baso รับรองว่าไม่ธรรมดา ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้ iFee Channel กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย